สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้อยู่กับพวกเราในงานเปิดเฮือนเยือนเฮาหรือ Open House นะคะ บูธแรกที่เราจะมาสัมภาษณ์ก็คือบูธวิทยาศาสตร์ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มสัมภาษณ์จากพี่คนที่อยู่ในงานนี้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่พี่ชอบที่สุดในบูธนี้คืออะไรเหรอคะ
อ๋อถ้าเป็นในในวูดเนี่ยครับ ถ้าเป็นพี่พี่พี่ชอบครับ อันนี้คือมันจะมีกิฟเคมีกิฟชีวะ แล้วก็กิฟฟิสิกส์ซึ่งอยู่ห้องสิบห้าครับ แล้วก็สิ่งที่พี่ชอบที่สุดก็คือชีวะในการผ่าปลา ครับ
แล้วในบูธนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
เราจะมีการจัดคำถามนะครับ อ่า แล้วก็มีการให้เล่นเกม เคมีเล่นเกมบิงโกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ขอบคุณค่ะที่ให้สำหรับความร่วมมือในการสัมภาษณ์นะคะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้อยู่กับคุณครูสายชนตายายค่ะ
คุณครูคะ คุณครูมีความรู้สึกยังไงที่ได้มาร่วมงานคะ
อ๋อวันนี้ก็รู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่เห็นนักเรียนมีความสุขกับการร่วมงานนะคะ และเห็นนักเรียนหลาย ๆ คนนะคะ มีความตั้งใจในการทำงานค่ะ ก็รู้สึกมีความสุขมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราอยู่หน้าบูธขายของของมหนึ่งเจ็ดสองค่ะ
ตอนนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นักเรียนที่ขายของอยู่หน้าบูธเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ในบูธมีอะไรน่าสนใจบ้างคะ
ค่ะก็มีการก็มี icy milk ค่ะ แล้วก็มี candy ค่ะ แล้วก็มีนมสไลด์มีเฟรนช์ฟราย
แล้วคุณชอบอะไรมากที่สุดในบูธนี้คะ
ถ้าชอบก็เป็น icy milk อะค่ะ
ขอบคุณค่ะ สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
นี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ